สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวสารที่จะมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าและรายใหม่ให้ได้ทราบนะคะ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า ซึ่งจริงๆแล้วทางกระทรวงการคลังได้มีการประกาศออกมาว่าจะหมดอายุทันทีในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมแต่ณวันนี้นะคะมีข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังออกมาใหม่ว่าสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะ ยังไม่ต้องทิ้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ เพราะว่าจะยังมีเงินโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองครั้งนะคะ จนถึงเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีเงินโอนเข้าให้ในเดือนเมษาและพฤษภาคม และเงินตรงนี้ยังสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการเล็งเห็นว่าหลายๆคนอาจจะไปกดเงินสดออกมาไม่ทัน ก็เลยมีการขยายเวลาให้สำหรับผู้ที่ยังคงมีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้สามารถกดเงินสดออกมาได้ในวันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องที่สอง หลายๆคนกังวลใจว่าตอนนี้เนี่ยยุบสภาแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ซึ่งคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า ซึ่งหลายๆคนก็ได้รับทราบข่าวสารออกไปเรียบร้อยแล้วว่ามันจะหมดอายุทันทีไม่สามารถใช้ได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เพราะว่าเดี๋ยววันที่ หนึ่ง เมษายนสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ จะใช้บัตรประชาชนแทนแล้ว เพราะฉะนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่มีค่าอะไรแล้ว แต่วันนี้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมให้เราเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะยังคงมีเงินสดเข้าให้อีก สอง เดือน นั่นก็คือในเดือนเมษายนและพฤษภาคมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดแล้วก็สามารถยังเก็บไว้ได้จนถึงวันสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินตรงนี้จะเป็นเงินอะไรนะคะ นั่นก็คือเงินที่ทางภาครัฐจะยังคงต้องมีการโอนเข้าให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่ จะยังคงมีอยู่อีกสองรายการที่ยังจะต้องโอนเข้าให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะ ตรงนั้นก็คือเงินคืนค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้านั่นเองสำหรับผู้ที่มีการลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะคะนั่นก็คือผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เราจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะยังโอนคืนเข้าให้ถ้าหากว่าเราใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ รวมถึงค่าน้ำประปา ถ้าหากเราใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ทางกระทรวงการคลังก็จะต้องโอนคืนให้เรา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดได้ และเงินที่ทางภาครัฐโอนเข้าให้เราตรงนี้จะยังคงอยู่ในบัตรจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนตรงนี้ต้องย้ำนะคะ เพราะว่าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนแล้วเงินจะถูกดูดกลับคืนไปหมด เพราะว่าเงินในบัตรไม่ใช่มีแค่ค่าน้ำค่าไฟ ยังมีเงินในส่วนของผู้พิการที่ทางภาครัฐโอนให้ เดือนละ สองร้อย บาททุกเดือน แล้วก็ยังมีวงเงินอื่นๆที่ทางภาครัฐเคยโอนเข้ามาให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยดูเพื่อเช็ควงเงินว่าเรายังคงมีวงเงินเงินสดคงเหลืออยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ เราก็จะได้กดออกมาใช้ เพราะว่าตรงนี้มีหลายๆคนที่ไปกดแล้วมีวงเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าจริง โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไรนะคะ เพราะบางทีภาครัฐเขาโอนเข้ามาแล้ว บางคนก็ทราบข่าว บางคนก็ไม่ทราบข่าว เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ให้เช็คกันให้ดีก่อนที่จะเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นั่นเองค่ะ และส่วนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะ ซึ่งหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกหก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะสิ้นสุดลง แต่วงเงินสองรายการก็คือค่าน้ำค่าไฟตรงนี้เนี่ยจะยังคงอยู่นะคะ นั่นก็คือค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าและการประปาไว้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นบิลของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งบิลของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมาออกในเดือนมีนาคมแล้วหลังจากที่เราไปจ่ายเงินเรียบร้อย ทางกระทรวงการคลังเขาก็จะโอนคืนเข้ามาในบัตรของเราในวันที่ สิบแปด เมษายนนั่นเองนะคะ ค่าน้ำประปาก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะโอนให้เราในวันที่ สิบแปด เมษายน ซึ่งก็เป็นบิลของเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วพอถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ตรงนี้ก็จะเป็นการโอนเงินครั้งที่สองเข้ามาให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า นั่นก็คือถ้าเราใช้ค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของบิลเดือนมีนาคม ซึ่งบิลเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะยังไม่ออก มันจะไปออกในเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมก็จะต้องนำบิลนี้ไปชำระเงินก่อน เพราะว่ารุ่นเก่าจะต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ พอเราไปจ่ายปุ๊บ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ทั้งค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟก็จะโอนกลับคืนเข้ามาให้เราในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง แล้วเราก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ เพราะว่าวันสุดท้ายที่สามารถกดได้คือ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้ หรือยังไม่มั่นใจว่าตัวเองมีวงเงินสดคงเหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า ให้เก็บบัตรไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบัตรหมดอายุวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็จริง แต่มันจะหมดอายุเพียงแค่ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย ค่ารถ ค่าเดินทาง ค่าแก๊สหุงต้มตรงนั้นจะหมดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ค่าน้ำค่าไฟตรงนี้จะยังไม่หมดจะยังมีเงินโอนเข้าให้อีกในเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาและสามารถกดเดือนสุดท้ายได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่จะต้องนำมาแจ้งเพราะคาดว่าหลายๆท่านน่าจะยังไม่รู้แน่นอนนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนกังวลใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการประกาศยุบสภาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆคนก็เลยไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่ายุบสภาไปแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ยังสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็เลยมีการออกมายืนยันนะคะ ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ทุกคนจะยังคงเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกตามกำหนดเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศยุบสภาไปแล้วก็ตามนะคะโดยผู้ที่จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งเมษายนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จก็จะต้องกระเถิบวันที่จะใช้จ่ายเลื่อนออกไปเป็นเดือนหน้าหรือว่าเดือนถัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะยืนยันตัวตนสำเร็จนั่นเองค่ะ และสำหรับเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ